ผักที่หน้าบ้านครับ เริ่มจะโต บานชื่นก็กำลังมีดอกครับ แต่ว่า ตรงนี้ยังหาที่ปลูกไม่ได้ครับ ต้นหอม ต้นผักชีฝรั่งแล้วก็มะเขือ มีสลิดด้วยครับ ก็ลุ้นทุกวันครับ เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ครับ ต้นผักสลัด ลุ้นว่าเมื่อไหร่หอยทากจะมากัดกินจนหมดครับ <laughs> เพราะว่ากลางคืนบางทีก็ไม่ได้มาดูครับ หอยทากเขาชอบออกมาหากินตอนกลางคืนครับ ถ้าเผลอบางทีก็หายไปทั้งกอก็มีครับ แต่ตอนนี้เขากำลังตั้งตัวได้ครับ ต้นผักสลัดเริ่มจะเขียวขึ้นแล้วก็โตขึ้นมานิดหน่อยครับ ผักน่าจะปลูกได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 5 วันแล้วครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ <laughs> แต่ว่าจำวันที่แน่นอนไม่ได้ครับ เขาก็เริ่มโตประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับ ก็เป็นบรรยากาศของเช้าวันเสาร์ที่ 26 เดือนกรกฎาคม 2568 ครับ ใกล้จะสิ้นเดือนเข้ามาทุกทีครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสครับ ก็พามาดูผลหมากรากไม้ครับ มีมะละกอ ก็ยังมีลูกดกอยู่ครับ ก็เด็ดไปกินเรื่อยๆครับ เอาไปตำส้มตำส่วนมากครับ <laughs> ส่วนลูกนี้ก็เริ่มจะเหลืองขึ้นไปทุกทีครับ เริ่มจะสุกครับ คงต้องเอาไว้กินสุกครับ จะเอาไปตำก็คงไม่ได้แล้วครับ เนื้อคงเละไปแล้วครับ ส่วนต้นคะน้าก็โตวันโตคืนครับ ก็มีร่องรอยของการกัดแทะครับ ของหนอนครับ หอยทากก็มาเยี่ยมทุกคืนครับ ต้นอะโวคาโดก็ใบกำลังสวย เขียวสดใสมากครับ ด้านล่างก็จะมีต้นดอกบานชื่นอยู่รอบๆ แต่ว่ายังไม่มีดอกครับ เพิ่งจะตั้งตัวครับ เอามาปลูก ถอนต้นที่โตแล้วนะครับ เอามาปลูก ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรครับ ก็จะปลูกดอกไม้นั่นแหละครับ เตรียมดินไว้เรียบร้อย โซนนี้ก็จะเป็นโซนดอกไม้ครับ สีแดงสดใส ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนรกๆครับ <laughs> ยังไม่รื้อไม่ได้เก็บกะว่าจะมาทำใหม่ครับ ให้กันฝนครับ เพราะว่าเวลาฝนตกฝนสาดครับ ของที่เก็บไว้ก็เปียกแฉะผุจนหมดครับ เดี๋ยวค่อยๆทำครับ สวนผมมุมไหนรกก็ยังไม่ต้องดูครับ ดูเฉพาะมุมที่สวยสะอาดสะอ้านก่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักที่ถั่วฝักยาวเริ่มจะงอกแล้วครับ ที่เพาะเม็ดไว้ น่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 วันครับ ผมจำวันแน่นอนไม่ได้ครับ ไม่ต้องมาถามครับว่าหยอดไปกี่วัน ผมไม่เคยจด ไม่เคยจำครับ ไม่เคยบันทึกครับ แค่ว่าปลูกไปถ้ามันโตขึ้นมาก็ดูแลไปเรื่อยๆครับ ออกผลผลิตให้กินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ แตงก็เริ่มจะโตขึ้นครับ ที่สำคัญมีดอกแล้วครับนี่ครับ <laughs> มีดอกเล็กๆ ต้นก็จะแก่นๆครับ ก็ยังไม่ได้ถอนออกครับ ต้นไหนที่ยังแทรกๆกันอยู่ ต้องให้ภรรยาเข้ามาถอนเองครับ เพราะว่าผมว่าจะถอนนะครับ ว่าจะแอบถอนแต่ว่ากลัวไปกระทบกระทั่งกันครับ ก็เลยเดี๋ยวให้เข้ามาดูเองดีกว่าครับ เขาจะทำแบบไหนก็ต้องตามใจครับคนปลูก ผมก็แค่เป็นคนจัดเตรียมแปลงไว้แค่นั้นครับ พอหมดหน้าที่ก็ให้เขาเป็นคนดูแล มะเขือก็ปลูกลงในเข่งเรียบร้อยครับ ส่วนกระเจี๊ยบเขียวยังหาที่ปลูกไม่ได้ครับ ก็กะว่าจะหากระถางมาปลูกครับ ปลูกในกระถางดีกว่าครับ จะได้จัดที่ได้ง่ายๆครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 7:42 นาทีแล้วครับ ใกล้จะ2 โมงเช้าแล้วครับ ผมก็ยังไม่ไปถึงเล้าไก่ครับ มัวแต่โมอยู่แถวแปลงผักนี่แหละครับ จริงๆแล้วพ่อโจ้นเขาก็ขันตั้งแต่ตี 4นู่นแหละครับ ขันแบบกระหน่ำครับ เหมือนเป็นนาฬิกาปลุกครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ลุกมาดูหรอกครับ ก็คือนอนฟังเสียงเขาขันเฉยๆครับ ก็รอให้สว่าง นี่ก็เกือบจะ2 โมงแล้วครับ ค่อยเดินมาครับ เดินมาเปิดประตูห้องนอนให้เขาก่อนครับ ไม่งั้นเขาก็แออัดกันอยู่ในนั้นแหละครับ สามตัวพ่อแม่ลูก พอเห็นผมมาเขาก็เริ่มจะกระวนกระวายครับ ชูคอชะเง้อครับ เป็นความหวังของคนที่รอคอยครับ ข้าวก็กินไม่เคยหมดครับ ผมมาให้ช่วงเย็นๆครับ กินไปนิดๆหน่อยๆเขาก็จะเข้านอนแล้วครับ เพราะว่าบางทีผมกลับเย็นครับ ก็รอกินตอนเช้านี่แหละครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามให้เขากินทั้งข้าวเปลือกข้าวโพดแล้วก็หั่นผักหั่นหญ้าให้เขากินเป็นอาหารเสริมอยู่ตลอดครับ ก็กระพือปีกบริหารกันใหญ่ครับ ส่วนน้องเมย์ก็โต โตวันโตคืนครับ เริ่มจะโตขึ้นผิดหูผิดตา แล้วก็ที่สำคัญสีสันที่เด่นชัดขึ้นมาก็จะคล้ายๆพ่อโจ้นครับ น่าจะเป็นตัวผู้ครับ น่าจะไม่ใช่ตัวเมียครับ <laughs> เขาก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนเป็นการเตือนภัยครับ บางทีเขาก็จะอยู่ดีๆ ก็จะลองแหกปากขึ้นมาครับ แม่กุมภาก็สละรังเรียบร้อยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปนอนในรังแล้วครับ น่าจะถึงเวลาที่เขาคิดว่าพอสมควรแล้ว แล้วเขาก็ลงจากรัง หลังๆ ตัวเขาจะพองๆครับ เหมือนจะเรียกลูกเจี๊ยบ ก็คงเป็นสัญชาตญาณเขานั่นครับ ที่สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับ แต่กลายเป็นว่าเขาต้องมาเลี้ยงลูกโข่งแทนครับ ก็คือน้องเมย์นั่นแหละครับ ในช่วงกลางคืน บางทีผมมาสังเกตน้องเมย์ยังนอนซุกอยู่ใต้ปีกของแม่กุมภาอยู่ครับ เขาน่าจะพอไม่มีลูกใหม่เขาก็จะมาสนใจลูกเก่าครับ ลูกเก่าก็ไม่ยอมโตครับ เป็นลูกแหง่ครับ <laughs> ยังซบอกแม่อยู่ไม่ยอมขาดครับนี่ครับ เขาก็จะเดินคอเคลียร์กันหากินด้วยกันครับ โตขึ้นเยอะครับน้องเมย์ สังเกตดูครับ ขาก็จะยาว คอยาว สีก็จะเริ่มออกเป็นสีสันครับ สีเทา สีน้ำตาลครับ แต่ว่าหงอนก็ยังไม่เท่าพ่อโจ้นครับ ก็เป็นชีวิตของไก่ครับ ตื่นมาก็ไม่มีอะไรครับ ตื่นมาก็แค่หากินให้อิ่มท้องครับ พออิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตามร่มไม้ครับ ชีวิตเขาก็ไม่ได้ซับซ้อนวุ่นวายเหมือนคนเท่าไหร่ครับ ก็คือ กินอิ่มแล้วก็ พักผ่อน แล้วก็นอน ก็วนเวียนอยู่แค่นี้ครับ สบายๆครับ สบายแบบไก่นั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าก็ ชีวิตคนก็ดีกันไปคนละอย่างครับ ก็เอาไปเทียบกันไม่ได้หรอกครับ พอผมพูดแบบนี้ก็คงไม่มีใครคิดอยากจะไปเกิดเป็นไก่ครับ <laughs> ก็คง ส่วนมากก็ภาวนาอยากจะเกิดไปเป็น เทวดาเกิดเป็นคนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ สัตว์ก็คือสัตว์ครับ คนก็คือคนครับ คนละ สายพันธุ์คนละสปีชีส์กันครับ ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างดำเนินชีวิตใช้ชีวิตกันไปครับ ตามแต่ที่ภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษจะถ่ายทอดมาให้ครับ ที่เกิดมาอาศัยอยู่บนโลกไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่า แยกออกมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ พออยู่ๆไปต่างคนก็ต่าง ปรับตัวนั่นแหละครับ เพื่อให้เข้ากับธรรมชาติ เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดได้ ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนครับ บนโลกใบนี้ครับ ตอนนี้ผมก็สังเกตเห็นว่า ผักที่ผมปลูกไว้ ในร่มครับ ตรงนี้มันเป็นร่มครับ เป็นร่มที่หนาทึบพอสมควรครับ เพราะว่าต้นสักที่ผมปลูกไว้ เริ่มจะแผ่กิ่งก้านสาขาคุมถึงกันหมดแล้วครับ แสงแดดก็เลย ส่องไม่ค่อยถึงครับ มันก็เลยมีผลให้ ต้นผักต้นหอมครับ ที่ผมปลูกไว้ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ เขาน่าจะชอบแดดครับ พอปลูกไว้ในร่มก็เลย แค่แกนแบบนี้ครับ ไม่ว่าต้นไม้ ทุกอย่างครับ เขาก็จะชอบแดด ไม่เท่ากันครับ บางต้นก็ ชอบอยู่ในร่มเงา บางชนิดก็ชอบอยู่ใน แดดที่ ไม่เยอะมากครับ เรียกว่าแดดลำไรนั่นแหละครับ แต่บางชนิดก็ชอบ ที่ต้องเป็นแดดจัดครับทั้งวันครับประมาณนี้ครับ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ แต่บางทีสถานที่พื้นที่ ผมก็ไม่อำนวยครับ ก็เลยปลูกแบบมั่วๆครับ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสม ต่อไปในวันข้างหน้าไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ดีหน่อยครับ แนวทางในการปลูกของผมปลูกเพื่อ เอาไว้พักผ่อนเอาไว้ดูเอาไว้ชม แล้วก็เอาไว้กินเฉพาะ ในครอบครัวตัวเองก็เลยไม่ต้องเครียดเท่าไหร่ครับ ก็ค่อยๆทำค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็ เป็นต้นมะเดื่อฝรั่งครับ ใบเหี่ยวก็เด็ดทิ้งดีกว่าครับ ผมมา เด็ดลูกออกไปจากที่มีเยอะๆครับ ประมาณ 8-9 ลูกประมาณครับ 6-7 ลูกครับที่ผมเด็ดทิ้งไป ก็เหลือไว้ บนต้นเอาไว้ดูประมาณ 2 เม็ดครับ 2 ลูกครับ ลูกมะเดื่อครับ ตอนนี้ก็ แทบมองไม่เห็นครับ เพราะว่าลูกเขายังเล็กอยู่ครับ ผมต้องคอยมาดูบ่อยๆครับ แต่ส่วนมากก็จะชอบเผลอครับ พอเขาสุกนกก็จะมาแอบชิงกินไปเสียก่อนครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ชิมเลยก็มีครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ก็ต้องมาห่อไว้ครับ ถ้าเกิดเขาเริ่มจะโตได้ที่ เพราะว่าต้นมะเดื่อฝรั่งเขาบอกว่าเวลาเขาสุก สุกแค่ไหนก็จะสุกแค่นั้นแหละครับ เราเด็ดไปช่วงขณะไหนเขาก็จะคงสภาพอยู่แบบนั้นครับ ก็คือไม่สามารถเอาไปบ่มให้เขาสุกเพิ่มขึ้นมาก เพิ่มขึ้นได้ครับ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของมะเดื่อฝรั่งครับ ที่ผมฟังๆเข้ามาครับ ก็คือเราจะกินสุกแค่ไหนก็ต้องมาดูที่ต้นเราเองครับ จะกินแบบเละๆนิ่มๆ หรือว่าจะกินแบบกรอบนอกนุ่มในประมาณนี้ครับ ก็ต้องมากะเวลาเองครับ คือถ้าเด็ดไปแล้วเขาก็จะอยู่แบบนั้นแหละครับ คือไม่สุกเพิ่มครับ มีแต่จะเสียแล้วก็เน่าเพิ่มครับ <laughs> พอมองเลยไปจากต้นมะเดื่อก็ละเหี่ยใจครับ เพราะว่ายังรกอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าคงเข้ามาดูแลได้ไม่ยากครับ ถ้าเกิดมีเวลาก็ค่อยๆทำไปแต่ละที่ครับ แต่ละโซนครับ ทำสวนเพื่อเอาไว้พักผ่อนเพื่อความสุขก็ถ้าเกินกำลังเราเกินไป มันก็จะทำให้เราเหนื่อยครับ เพราะฉะนั้นก็เอาให้พอดีพอดีครับ กะให้สมดุลกับเวลาชีวิตของเราครับ กับสมรรถภาพกับแรงของเราที่มีครับ ที่เหลืออยู่ครับ ว่าจะสามารถทำได้แค่ไหนครับ เอาแค่พอดีแค่นั้นแหละครับ เราก็จะได้มีความสุขครับ อย่าให้มันเกินกำลังตัวเองครับ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นความทุกข์เข้ามาแทนครับ ความกังวล ความเร่งรีบ ความกดดันตัวเองครับ ต้นมะนาวกิ่งนี้เหี่ยวเป็นอาทิตย์แล้วครับ ผมก็ยังไม่ได้มาตัดออกสักทีครับ <laughs> ก็เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้ทำครับ ดินตรงนี้ก็พร่องไปแล้วครับ เพราะว่าเอาไปใส่กระถางปลูกต้นไม้ไปหลายกระถางครับ มะละกอก็ขยันโตครับ ผักก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งก็ค่อยๆทยอยตัดไปกินครับ เวลาที่เราจะทำอาหารที่มีส่วนประกอบของผักชีฝรั่งครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ เขาเป็นผักที่อยู่คู่สวนผมมานานมากครับ แล้วก็เป็นผักที่ทนครับ โดยที่ผมไม่ต้องมาดูแลอะไรเขามากครับ ก็หมุนไปหมุนมาอยู่ในสวนบริเวณนี้แหละครับ หันไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียวของต้นไม้ที่ตัวเองปลูกไว้ครับ ปลูกไว้แบบละเกะละกะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนหน่อไม้ฝรั่ง ก็เริ่มจะมีหน่อครับ นี่ครับ มีหน่อ เมื่อวานก็เด็ดไปต้มกินหนึ่งหน่อครับ <laughs> มีหน่อเดียวผมก็เด็ดไปกินครับ ส่วนพริกตรงนี้ก็เริ่มจะมีดอกเยอะขึ้นครับ มีเม็ดตรงนี้ครับ มีอยู่หนึ่งเม็ดหนึ่งลูกครับ พริกก็เรียกไม่ถูกครับ สีเขียวๆครับ ยังไม่สุก แต่ว่าดอกตามยอดอื่นๆก็เริ่มทยอยออกมาครับ ก็คงจะมีหลายลูกพอสมควรครับพริก ผักก้านตรงตรงนี้ผมตัดกิ่งไว้ก็เริ่มจะแตกยอดครับ ยอดอ่อนๆ เดี๋ยวคงได้มาเด็ดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินครับ ผมยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้ครับ เช้านี้ก็ฝนทิ้งช่วงมา 2 วันแล้วครับ แต่ว่าดินก็ยังพอชื้นอยู่ครับ เลยยังไม่ต้องเร่งรีบเท่าไหร่ครับในการรดน้ำต้นไม้ เผื่อโชคดีมีพายุเข้าสักลูกก็จะได้ไม่ต้องมารดครับ <laughs> นี่ครับเขาก็จะมีการกระโตกกระตากโวยวายครับ น่าจะอารมณ์ดีครับ เพราะว่าบินวนไปวนมาน้องเมย์ก็กระโดดขึ้นตามกิ่งไม้ครับ ก็อากาศน่าจะสดชื่นครับ เขาก็คงอยากจะเล่นสนุกกันครับ ตามภาษาไก่ครับ ออกกำลังกายไปด้วยครับ กระโดดโลดเต้น กระพือปีก ส่งเสียงร้องเอะอะโวยวายครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับชีวิตครับ ดีกว่าอยู่เงียบๆ บางทีเขาก็อาจจะเซ็งครับ พ่อโจนก็ขันอย่างเดียวครับ หน้าที่หลักของเขาครับ หน้าที่หลักของผมในช่วงวันว่างๆ วันหยุดก็จะคือมีหน้าที่เข้ามาเดินเหยียบย่ำในสวนตัวเองเนี่ยครับ มาชมบรรยากาศ มาดูแลต้นไม้ มาดูความเปลี่ยนแปลงความผิดปกติครับ ของต้นไม้ใบหญ้าครับที่ปลูกไว้ที่ขึ้นภายในสวน ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนสักทีครับ ต้นตะไคร้ครับ เริ่มจะโทรมครับ คงต้องแยกปลูกใหม่ครับ ตะไคร้เวลาเราปลูกไว้นานๆเขาจะโทรมครับ รากเขาจะลอยครับ ใบไม้ก็เริ่มจะยุบตัวลงครับ ผมก็จะเหยียบย่ำบ่อยๆครับ แต่เวลาเดินก็ต้องคอยมองดีๆครับ ตามพื้นครับว่าปลอดภัยหรือเปล่า นี่ครับยอดอ่อมแซบครับ มีเยอะมากครับ ผมก็ถือว่าเป็นผักสามัญประจำสวนผมนั่นแหละครับ ผมก็จะเด็ดไปลวกกินบ่อยๆครับ เอาไปรวมกับผักอื่นครับ ก็กินผักธรรมชาตินี่แหละครับ เราไม่จำเป็นต้องไป กินผักที่ดูแลยากๆ แล้วก็ต้องใช้สารเคมีเยอะๆ ประมาณนี้ครับ ก็คือกินผักธรรมชาติที่เขามีความทนทานความแข็งแรงเองตามธรรมชาติครับ โดยที่เราไม่ต้องดูแลครับ เราก็จะกินแบบสบายใจครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นผักที่กินได้นะครับ <laughs> ใช่ปะ ผักตะเบียกินบ่ได้ครับ ตะเบียก็หมายถึงว่าผักที่มีพิษนั่นแหละครับ ภาษาอีสาน ต้นตะเบียครับ ผมก็จะกินผักที่เรียนรู้มานั่นแหละครับ เป็นทักษะ เป็นการเรียนรู้มาจากคนอื่นครับ ว่าผักอันไหนกินได้หรือไม่ได้ครับ ก็จะจำไว้ครับ ก็เหมือนเดินป่านั่นนะครับ เข้ามาในสวนผม เจอผักอะไรที่แปลกๆ ผมก็ไม่กล้ากินครับ ส่วนผักไหนที่ดูแล้วศึกษาแล้ว คนทั่วไปเขากินครับ เขาการันตีว่ากินได้ ผมก็จะเอาไปกินครับ ก็ง่ายๆ แบบนี้แหละครับ ชีวิตไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนวุ่นวายครับ ก็แค่เรียนรู้ในการใช้ชีวิต ตามสิ่งรอบข้างครับ คนเราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ครับ ผักตำลึงก็แตกยอดไม่ทันครับ ผมเด็ดทุกวันครับ บางทีก็เอาไปให้ไก่ด้วยครับ ใบแก่ๆ ครับ ความจริงใบแก่ก็กินได้ครับ ใบตำลึง แต่ว่ามันจะเหนียวแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยครับ คนเลยไม่ค่อยชอบกินครับ แต่บางทีถ้าไม่มีก็สามารถเอาไปต้มกินได้ครับ นี่ครับ ผักผมก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องไปหาผักอื่นๆ มารวมครับ เอาไปลวกกินเพื่อที่จะบำรุงลำไส้แล้วครับ ให้มีกากใยครับ ตอนนี้ผมก็เหมือนเดินอยู่ในป่าครับ ถ้าไม่มีเสียงอย่างอื่นมาแทรกก็ได้ยินเฉพาะเสียงกบเสียงเขียดเสียงนกร้องครับ ป่าก็รกๆ ครับ ยุงก็จะเยอะๆ ครับ เวลาเข้ามาในที่รกๆ เดินหาเก็บผักครับ <laughs> ก็เป็นความสุข เป็นชีวิตส่วนตัวส่วนตัวครับ ในวันหยุด เรามีสถานที่มีพื้นที่ส่วนตัวที่เราสร้างไว้ เพื่อเข้ามาหลบภัยครับ จากความวุ่นวายจากภายนอก มันก็จะมีประโยชน์แบบนี้แหละครับ ทำสวนไว้แบบผมครับ ตามแบบของผมนี่แหละครับ ก็คือผมชอบแบบนี้ครับ ก็ทำแบบนี้ครับ ส่วนคนอื่นจะชอบแบบไหนก็ไม่ว่ากันครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ การใช้ชีวิตความสุข แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับ ไม่มีอะไรตายตัวครับ ชอบกันคนละอย่างครับ ตรงข้างเล้าไก่ก็มีครับ ขึ้นง่ายมากครับผัก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นผักประดับหรือว่า เป็นพืชประดับหรือว่าเอาไว้เป็นผักปลูกไว้กินโดยตรงครับ แต่ว่าเขามีดอกครับ เวลาช่วงเขามีดอกน่าจะเป็นสีม่วงๆครับ ก็สวยดีครับ แต่ยอดก็คือ เห็นเขากินนั่นแหละครับ เขาเรียกว่า ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผักอะไรครับ แต่ไปเห็นเขาเรียกว่าต้นอ่อมแซบครับ ก็น่าจะเอาไปทำอ่อม น่าจะเป็นอาหารอีสานนั่นแหละครับ แต่อย่างอื่นก็ไม่รู้เขาไปทำอะไรได้บ้างครับ แต่ผมก็เก็บเอามาลวกจิ้มน้ำพริกนั่นแหละครับ ง่ายดี เขาขึ้นง่ายครับ อย่างที่บอกครับเลื้อยไปตามพื้นครับ ผมก็ได้ประโยชน์ครับในการมีผักกินอยู่ตลอดครับ โดยที่ไม่ต้องดูแลครับ ส่วนผักที่ปลูกเอาไว้โชว์ในสวน มันก็จะดูแลเยอะพอสมควรครับ เหมือนพวกผักสลัด ผักคะน้า ผักกวางตุ้งประมาณนี้ครับ เป็นผักที่ต้องทะนุถนอมพอสมควรครับ ผมก็มีผัก2อย่างครับ ผักที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเพื่อทดสอบความสามารถของคนทำสวนของผมนี่แหละครับ แล้วก็ผักที่ขึ้นเองธรรมชาติครับ ที่เขามีผลผลิตให้เรากินตลอดครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้ามาสนใจเข้าอะไรมากมายครับ <laughs> ก็มีครับ ก็เลยถือว่าเป็นส่วนดี เพราะว่าเราจะได้มีผักกินโดยที่ไม่ต้องขาดแคลนครับ เวลาผมเก็บผักแถวนี้ ไก่เขาก็จะเดินตามครับ เดินมองครับ ว่าเมื่อไหร่จะเอามาให้เขากินบ้างครับ ต้นหอมตรงนี้ผมเอาดินแกลบมาโรยครับ เพื่อจะให้เขาอวบขึ้นครับ เขาก็จะแก่นๆครับ เป็นเส้นเล็กๆครับ เป็นหอมแบ่งครับ มะเขือก็ยังไม่มีลูกครับ มีแต่ดอก ไม่รู้ว่าติดลูกหรือเปล่า น่าจะร่วงไปหมดครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ต้นไหนที่มีลูกเราก็เก็บไปกินครับ เมื่อวานก็เอาไปกินแล้วครับ 3 ลูก สุดท้ายที่ยังพอมีอยู่ครับ รุ่นนี้ ทีนี้ก็รออีกรุ่นต่อไปครับ ค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานผมมาเก็บจากต้นนี้ครับ ที่มีอยู่3ลูกครับ ตรงนี้ครับ หมดไปแล้วครับ ก็ต้องรออีกรุ่นต่อไปครับ กำลังเติมขึ้นมาครับ แล้วก็ที่มีดอกก็มีครับ ดอกมะเขือจริงๆก็สวยครับ สีม่วง ผมก็จะใช้เวลาเพลิดเพลินอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ในสวนนี้ครับ สักพักครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นครับ เติมพลังให้กับหัวใจกันครับ ก็ให้หัวใจได้อิ่มเอมได้เติมสุข เติมพลังได้เต็มที่ครับ ภายในสวน พอผมไม่เอาหญ้าไปให้กินเขาก็ไม่งอครับเขาก็ ยื่น ปากออกมาจิกกินตรงข้างๆเราก็มีครับ <laughs> ความสามารถของไก่ครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาหั่นให้เขากินนั่นแหละครับ คลิปผมก็จะมีแต่บรรยากาศภายในสวนนั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็มี แต่การเดินชมสวนอย่างเดียวครับ ไม่มีการ ปลูกอะไรมากมายครับ เพราะว่าก็ไม่รู้จะปลูกอะไรครับ ปลูกไปเยอะแล้วครับ ก็ค่อยๆทยอยปลูกครับ บางทีก็เพลินครับ คลิปก็ยาวครับ จน บางที FC อาจจะรำคาญครับ เพราะว่ายาวเกินไปครับ พอเข้ามาในสวนทีไรก็เผลอครับ คอยจะ เดินนานถ่ายนานพูดนานครับ คลิปก็เลยยาวครับ คลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะ เยื่นเยื้อยืดเยื้อนานเกินไปครับ <laughs> ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอมาลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ